สวัสดีครับอยู่กับผมโฟโตโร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  กับช่องโฟโต้อินเดียเจแบม Credit Tookkata
ฟิลเตอร์อะ
วิเตอร์ด้วย ก็บอกไงว่าเปิดแบบกวน
ความสามารถพิเศษที่บอกว่าเต้นได้เก่งนะเต้นให้ดูได้ไหมล่ะ
ๆได้
จัดไป
เต้นไปฉากหลังเรานะ
อืม
ผมจะเต้นท่า monkey dance เริ่มนะ
ความสามารถนั่นก็คือเต้นกับโฟโต้ มาไปเต้นใหม่ปะ
ไปไปเต้น
นี่คือท่าจับ
โอ้